ใครที่กำลังประสบปัญหานะคะ อยากได้เซตห้องนอนสไตล์มินิมอลแต่ราคาแพงมากๆ ไม่มีเวลาไปเดินเลือกซื้อเลือกจิ้มทีละอัน หรือว่าอยากได้เซตห้องนอนที่ประกอบติดตั้งเสร็จภายใน 1 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งห้องแคบ อยากให้เอาสีไม้ของเฟอร์นิเจอร์ไปช่วยทำให้ห้องดูสว่างขึ้น บอกเลยว่าคลิปนี้ช่วยคุณได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง 1 นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะพาไปดู 4 เซตห้องนอนที่เป็นงานสไตล์มินิมอลมินิใจทั้งหมดไปไม่เสียเวลาละตามมาเลย เริ่มกันที่ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้มาแรงที่สุดต้อง Minimal Rattan ค่ะ มีความมินิมอลลายไม้ และสมชื่อคำว่า Rattan ก็คือหวายนั่นเอง อันนี้เป็นงานหวายเทียม ซึ่งจริงๆ เขาไม่ใช่หวายแบบหล่อขึ้นมาให้เป็นลายนะ เขาเอาหวายเทียมมาสานให้เป็นเส้นๆ ทุกคน พวกตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทีวีเนี่ย เป็นเซตเดียวที่ 3 ชิ้นนี้เป็นขาโล่งทั้งหมด ใครที่ต้องการความ clean ความเบาๆ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้นี่ต้องเจอเซตนี้เลย เริ่มเปิดกันก่อน3บานเปิดข้างในดูซิเป็นยังไงเฮ้ย น่าสนใจนะ เซตนี้มีแขวน 2 ชั้นไม่พอ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นงานชั้นวางของให้ทั้งหมด มีลิ้นชักให้ถึง 2 อัน ส่วนโต๊ะเครื่องแป้งรุ่นนี้บอกเลยว่าถูกใจมาก เป็นโต๊ะเครื่องแป้งไซส์ใหญ่ และที่มะนาวชอบอีกอย่างหนึ่งคือมะนาวเป็นคนถนัดมือขวา ถ้าตรงนี้มันเป็นลักษณะโล่ง เราจะสามารถวางพวกอุปกรณ์แล้วก็หยิบใช้ได้ง่าย หวีเอยไดเอยส่วนตัวเตียงใช้พื้นที่น้อยมากๆ เป็นลักษณะหัวมินิมอลเรียบๆจริงๆ แต่ด้านบนมีพื้นที่วางพอ iPhone วางได้ และสิ่งสุดท้ายเลยนั่นก็คือโต๊ะทีวีตัวนี้ไซส์1.20 เมตรราคาอยู่ที่ 15,900 บาท เดี๋ยวพาไปดูเซตที่ 2 นี้นะคะ เป็นน้องลอตโต้เซตนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ สังเกตไหมคะว่าทุกคนงานลายไม้เขาจะค่อนข้างชัดกว่าน้องมินิมอลแรทเทนนะเขาจะมีความเข้มขึ้นนิดหนึ่ง เห็นลักษณะลวดลายของไม้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถามว่าเซตนี้ได้อะไรบ้างเริ่มกันที่อย่างแรกกันก่อนเลย นั่นก็คืองานเตียงค่ะ เตียงรุ่นนี้มะนาวมีให้เลือก2ไซส์คือไซส์5ฟุตกับ 6 ฟุต วางของบริเวณหัวเตียงได้เนาะส่วนงานตู้เสื้อผ้าเป็นงานไซส์1.60 เมตรรุ่นนี้นะคะก็จะมีลักษณะแขวน2ชั้น แขวนยาวได้นะคะเราก็จะมีลิ้นชักซ่อนให้ด้านในอีก1อันรวมถึงชั้นวางของทางด้านบนแบบนี้ เป็นงานบาน soft close ด้วยสำหรับรุ่นนี้โต๊ะเครื่องแป้งเฮ้ยอันนี้กระจกใหญ่มากเลยนะ ไม่กินพื้นที่ด้วยตัวนี้หน้ากว้างเพียงแค่ 60 เซนเท่านั้น ชั้นวางของปรับระดับเอาออกได้เผื่อวางครีมขวดใหญ่ๆเนาะด้านล่างไม่มีสตูนะ แต่สามารถเปิดเก็บของได้หมดเลยโต๊ะทีวีค่ะ เป็นไซส์1.20 เมตรวางของวางอะไรได้หมดเลย วางทีวี 40 นิ้วได้ 50 นิ้วได้สบายๆ 5 ฟุตราคาอยู่ที่ 14,500 แล้วก็ 6 ฟุต 14,900 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเซตถัดมากันดีกว่า เซตนี้ดีไซน์จะมีความแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงคือว่าเขาจะมีการใช้สีขาวมา mix คู่กับลายไม้ทำให้ห้องมันดูโปร่งมากขึ้น และเซตนี้เท่านั้นที่มีไฟให้บริเวณหัวเตียงทางด้านบน เตียงเราจะมีเลือก2ไซส์คือ 5 ฟุตกับ 6 ฟุตเนาะโต๊ะทีวีรุ่นนี้จะเป็นรุ่นขาโล่งคล้ายๆน้องมินิมอล Rattan เลย แต่ว่าขาเขาจะเป็นงานเหล็กเช็ด clean ง่ายเหมือนกัน ตู้นี้จะได้เป็นงานตู้เสื้อผ้าไซส์หน้ากว้างเมตร 20โต๊ะเครื่องแป้งไซส์ 1 เมตร คล้ายๆกับน้องมินิมอล Rattan แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาอีก 1 ชิ้นคือ เขามีตู้ข้างเตียงให้ด้วยค่ะเท่ากับว่าเซตนี้ได้ไปเลย 5 ชิ้น 15,900 บาท ไปต่อกันที่เซตถัดมาดีกว่า เซตนี้ถูกที่สุดในบรรดาทุกเซตตั้งแต่รีวิวมา อันนี้คือน้องมาซูมิค่ะ พูดถึงหน้าตามาซูมินิดนึง ตัวนี้จะเป็นงานใช้ลายไม้แต่ตกแต่งด้วยโทนสีเทา ซึ่งเป็นงานสีเทา clean clean และเป็นเซตเดียวของวันนี้ที่มีการเพิ่มความหรูหราโดยการใส่ลายคาดสีทองลงไปตรงนี้นิดนึงเพิ่ม gimmick detail งานให้ รุ่นนี้นะคะจะมีเตียงให้เลือกทั้งหมด 2 ไซส์คือ 5 ฟุตกับ 6 ฟุต ส่วนตู้เสื้อผ้าอันนี้บอกเลยว่าขยับมาใกล้ๆนิดนึงเพราะว่าเป็นงานตู้ไซส์เมตร 60 ซึ่งโดยส่วนตัวมะนาวชอบตู้รุ่นนี้นะ เพราะว่าเป็นงานรุ่นที่กระจกเนี่ยยาวถึงพื้นกันไปเลย แล้วก็ข้างในสามารถแขวน 2 ชั้นได้แขวนยาวได้ เซตนี้นะคะนอกจากตู้เสื้อผ้าแล้วเนี่ยก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง เป็นงานโต๊ะเครื่องแป้งที่เรียกได้ว่าไซส์นี่คือมาตรฐานเลย สามารถวางของเก็บของได้เยอะหน้ากว้าง 80 เซนตู้เก็บของอันนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ อันนี้มะนาวก็ฝากน้องคนนี้ไว้ด้วย แล้วก็สิ่งสุดท้ายในเซตนี้คือโต๊ะทีวีค่ะ เป็นไซส์เมตร 20ให้ แน่นอนวางทีวี 40 นิ้ว 45 นิ้ว ได้สบายๆ เปิดเก็บของได้เต็มที่เหมือนกันสำหรับเซตน้องมาซูมินี้นะคะ ราคายกเซตอยู่ที่ 14,900 บาท เป็นไงกันบ้างชอบไหมคะ งานลายไม้นี่คือจัดมาให้แบบเน้นๆเลย แอบกระซิบนิดนึงว่า 4 เซตนี้เนี่ยขายดีที่สุดในปี 2024 เลย ชอบตัวไหน อยากดูรีวิวเพิ่มเติม inbox สอบถามได้ที่เพจ Facebook คลอง9เฟอร์นิเจอร์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มะนาวด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับ 1 นาทีรีวิวเฟอร์ครั้งหน้าวันนี้มะนาวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ